สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมาเชเต้ ตำนานนานนะครับ สำหรับคลิปนี้จะพามาดูอ่า การทำงานของอ่าเจ้า ตัวดันโซ่ลิ้นของเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ซึ่งเป็น ตัวใหม่นะครับ แล้วก็เวฟร้อยเหมือนกันนะครับ ก็ จะพามาดูวิธีการทำงานของมันนะครับ ว่ามันทำงานยังไงนะครับ เนื่องจากที่ผมรื้อมาแล้วเห็น ช่างเขาทำมาไม่ถูก วิธีนะครับ ผมก็เลยจะมาแนะนำ ให้เข้าใจนะครับ ว่าการทำงานมันทำงานยังไงนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ไปดูเลยนะครับ ก็เดี๋ยวถอดมาดูก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวสตาร์ทมือนะครับ จะมีเฟืองตัวนี้ด้วยนะครับ สตาร์ทมือ ก็นี่ครับในไอ ส่วนข้างในมันก็จะมี ตัวนี้ครับ อันนี้คือ เหล็กกด โซ่ลิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกดโซ่ลิ้น ตัวนี้เป็นยางกิ้งมันนะครับ ซึ่งระบบตัวนี้มันจะข้อเสียมันจะมีอยู่ ตรงนี้นะครับ ไอยางกิ้งเนี่ยมันชอบสึกนะครับ แล้วก็มันจะมีปั๊มเฟืองตัวนี้สำหรับ ให้โซ่ลิ้นปั่นนะครับ แล้วก็จะเป็นปั๊มน้ำมันเครื่อง มาเลี้ยงพวกชุดฝานะครับ ก็การทำงานของมันก็มีตัวนี้นะครับ ก็นี่คือกระบอกสูบนะครับ ที่ผม เห็น ช่างเขาทำมานะครับ ก็ ตัวเก่านี้ครับ ที่อันนี้อันนี้ผมเปลี่ยนใหม่นะครับ อันนี้ตัวเก่าของมันก็ เละเลยครับ เพราะว่า มันตีได้นะครับ มันกระแทกกระแทกได้นะครับ นี่ครับรอยมัน อย่างเงี้ยครับ มันจะมียางตรงหัวเนี่ยมันสึก มันกระแทกแตกแตกแตกสาเหตุที่มันกระแทกก็คือ ช่างเขา ไปแต่งรูนี้มาก็ ลูกปืนตัวเนี้ยมันจะมีลูกปืนในนี้ สำหรับอ่าอุดน้ำมันนะครับ เป็นลูกปืนเขาตีออกนะครับ เนี่ย ที่ผมดูมา รอยตีออกนะครับ ก็ เพราะว่า ตีออกแล้วมันจะไม่มีลูกปืนไว้สำหรับ ดันน้ำมันนะครับ มันใช้ระบบคือว่า สมมุติ มันจะอยู่สมมุติมันอยู่อย่างนี้นะครับ ไอ ตัวกดโซ่ลิ้นจะอยู่อย่างนี้นะครับ ก็สมมุติว่า เราใช้ไปเรื่อยๆมันก็จะหย่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ หย่อนลงมาเรื่อยหย่อนลงมาแล้วน้ำมันก็จะเข้าไปในรูนี้นะครับ รูในกระบอกนี้จะเข้ามามาอยู่ข้างใน แล้วก็พอมันเข้าได้ แล้วก็มันจะ พอน้ำมันเข้าไปเยอะแล้วนะครับ มันก็จะ ทำให้ไอ้ตัวเนี้ย กดลงไปไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันมีน้ำมันดันอยู่ แต่ถ้าไอ้ตัวเนี้ย น้ำมันมันพุ่งขึ้นมาได้นะครับ มันกดไม่อยู่แล้วก็ มันจะเป็นตัวมันจะไม่รับแรงนะครับ มันจะ วิ่งวิ่งวิ่งเดียวนะครับ แต่ถ้าไอ้ตัวเนี้ยมันจะรับแรงกระแทกครับ เป็นตัวรับแรงกระแทกของมัน ก็ สมมติว่าถ้ายางเราสึกมาเรื่อยๆหรือโซ่เราลิ้นเรายืดมาเรื่อยๆมันก็จะค่อยๆดันขึ้นมาครับ ดันขึ้นมาเป็น อัตโนมัติของมันนะครับ เนี่ยครับ คือการทำงานของมันก็คือว่า มันจะใช้น้ำมัน เข้าไปอุดในตูดมันนะครับ อุดในช่องเก็บน้ำมันของมัน เพื่อ แล้วก็จะมีลูกปืนตัวเนี้ยปิดไว้ เพื่อไม่ให้ตัวเนี้ยมันกลับ ลงนะครับ เพราะว่า เวลาเครื่องทำงานเนี่ย โซ่ลิ้นจะดีดแรงมากครับ ดีดแล้วมันก็อย่างเงี้ยครับ ดีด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 แรงมากอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีตัวอุด ของมันนะครับ มันก็จะทำอ่าไม่ทำงานนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นเด้งลงอย่างเร็วมากนะครับ จะให้ดูชิ้นส่วนข้างในนะครับ ก็จะมีสปริงกด นี่ครับ มีสปริงกดของมันนะครับ ไว้สำหรับดันไว้นะครับ ดันเวลาให้มันทำงานนะครับ เนี่ยครับ ความแตกต่างเลยครับ นี่คือลูกปืนนะครับ ลูกปืนของมัน อันนี้ รอยตีกระแทกออกมาจน คือว่าช่างเขาทำมาแบบไม่รู้เรื่องนะครับ คือว่า งูงูปลาปลานะครับ สุ่มเอานะครับ ไม่เข้าใจหลักการทำงานมันนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ ว่าเขาทำมาได้ยังไงนะครับ อย่างรูเนี่ยเห็นไหมครับเขาก็รอยคว้านมาเขาคิดว่า น่าจะให้รูใหญ่ขึ้นมั้งครับ ก็ไม่เข้าใจครับ หลักการของมันก็คือว่า ในกระบอกของมันเนี่ย มันจะให้น้ำมันเข้ามาในรูใช่ไหมครับแล้วก็จะไหลเข้ามาในนี้ เพราะว่าลูกปืน น้ำมันจะไหลเข้ามาได้ แต่ถ้าดันดันจะออกยากครับ ก็จะทำให้ มันจะ ไม่กระแทกขึ้นกระแทกลงนะครับ เพราะว่ามันมีลูกปืนตัวนี้ดันดันน้ำมันอยู่ ดันไว้ไม่ให้ น้ำมันมันออกมานะครับ แล้วก็ จะไม่เด้งขึ้นเด้งลงนะครับ เมื่อเครื่องทำงานนะครับ ก็โอเคครับ ก็การทำงานของมันก็มีแค่นี้นะครับ ก็อธิบายคร่าวๆนะครับ ซึ่งผมมองว่าไอ พวกเวฟร้อยสิบ ไอ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ตัวใหม่เนี่ยมัน มันมาใช้ตัวดันโซ่ลิ้นแบบนี้มันผมว่าการทำงานของมันไม่ค่อยดีนะครับ สู้ของเวฟร้อยยี่สิบห้าไม่ได้นะครับ ซึ่งเวฟร้อยยี่สิบห้ามันจะมีอ่าตัวดันโซ่ลิ้นอยู่ตรงเสื้อสูบนะครับ ตรงนั้นแล้วมันจะมีสะพานโซ่กดโซ่ลิ้นนะครับ ก็ตรงนั้นนะผมว่าดีกว่านะครับ แต่ไอ้อย่างเงี้ย ผมว่าไม่ค่อยดีนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยมักจะสึกนะครับ แล้วก็ สึกง่ายนะครับ ยิ่งถ้าใครซื้อของเทียมมานะครับ ไม่ใช่ของแท้มาใส่นะครับ ผมเคยเจอนะครับ ใช้ได้สองวันครับ ยางเนี่ยหมดเหลือแต่เหล็กกิ้งกลมๆนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยพอเราใช้ไปเรื่อยๆมันจะเป็นลักษณะเงี้ย แรกๆจะ มีฟันเขี้ยวใหญ่นะครับ พอกดไปกดมาเป็นอย่างเงี้ยแหละครับ ก็มีเคยโดนของเทียมมายางออกหมดนะครับ เหลือแต่เหล็ก อย่างเงี้ย ซึ่ง ใช้ได้สองวันครับ พัง ก็โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นการแนะนำอ่า ระบบการทำงานของไอ้เจ้า ตัวดันโซ่ลิ้นนะครับ ซึ่งระบบ อย่างนี้เป็นระบบ ใช้ระบบน้ำมันนะครับ ก็ เป็นของรุ่นอ่าเวฟร้อย แล้วก็เวฟร้อยสิบ ไอ เวฟร้อยยี่สิบห้า ไอ นะครับ ซึ่งพวกนี้เขาหันมาใช้อย่างนี้นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ